อ่ะจะเปิดโลด
มาจากช่องแล้ว
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ ตามลุงไปนะคะ ว่าลุงจะไปไหนนะคะภารกิจนี้ต้องแวะนะคะน้องน้ำมนต์โทรมา
เดี๋ยวจะมาดูลูกบาสให้น้ำมนต์นะครับ
จ้า
เดี๋ยววนหาอีกรอบหนึ่งถ้าไม่เจอร้าน
ฝนก็รินนะลุง แต่เราไม่ใช่อุปสรรคเลยนะคะ ลุงช่างหาให้น้องน้ำมนต์
สวัสดีครับ
โอ้นี่ไงลุง เจอแล้วเข้าเดินเข้ามาก็เจอเลย
เอายี่ห้อเอายี่ห้ออะไรยะยี่ห้อไหนดีสุดเอ่ย
อ่าเป็นคือเป็นของอะไร
ลูกบาส
อ่าถ้าดีสุดก็จะเป็นของไนกี้
ครับอะไรครับ
อ่าตัวนี้หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบก็เหลือหนึ่งพันถ้วนครับ
อืมได้แล้วนะของที่ถูกใจ
มีเข็มสูบไหม
ไม่มีครับมีแต่สายครับ
ของน้องน้ำมนต์
ครับงั้นเราเอาลูกนี้เนาะยาชิ
จ้า
อย่างเดียวเหรอครับ
ครับ
เป็นร้านที่รวมกีฬาของเล่นกีฬาเสื้อ กระเป๋า เป็นรองเท้า
นั่นเป็นสาขาเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวผม
<laughs>
อ่ารบกวนถ่ายเลย
อ่ะแล้ว แล้วมันสองข้างเลยดิ
เอามาใช่ไหมนะ
<laughs> ทำยังไง อ่ะถ่ายเจ้าของร้าน กดเลยใช่ไหมลูก
ครับผม
อ่ะ ได้แล้วค่ะ อ่า
ครับ
อ่าได้แล้ว
ได้ยังไปสิ
เขาเจ้าเลิกเอาเด้อ
ครับ
เขาเจ้าเลิกเอาว่าก็ว่าเลิก
นี่มามาจากไหนครับ
มาแต่กกอกครับพอ้
โอ
มาลุง
ดีมาแวะซื้อลูกบาสให้น้ำมนต์เขาอยากได้
อ่า ออกแล้วลุงของเจ้า
ครับ
ขอบคุณครับเช่นกันครับครับ เขาสั่งอย่างเดียวเอาไปอย่างเดียวก่อน
อือ ให้น้องน้ำมนต์ได้แล้ว ได้แล้วมาลุง
อ๋อ
ออก เออได้
อ่ะ
ข้าว
เราได้แล้วนะครับเป็นลูกบาส
อ่า
เอา อ่าเรียกว่าอย่างดีเนาะ
อ่าอย่างดีในร้าน
อย่างดีเผื่อน้องเขาติดใจนะครับ
อืม
ที่ร้าน ซุปสปอร์ตคลับนะครับสกลนครนะครับ
อ่า
เดี๋ยวไปให้เผื่อเขาชอบนะครับ
ค่ะ ค่ะชอบเพราะว่าย้ำ ตั้งแต่เมื่อวานป้ามาก็ให้ซื้อ ป้าก็ธุระเยอะก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะวันนี้พ่อ จัดให้นะคะ ได้เลย แล้วก็ไปขึ้นรถนะคะสีฝนตก
งามนะ
งาม
ฝึกให้เขาเล่นกีฬา เขาเล่นกีฬาครับ
ก็น้ำมนต์ตัวสูงลุง เหมาะเลยเล่นบาส ถ่ายอยู่ ไปเราก็ไปต่อนะคะ กับจำปาดง ได้ของที่น้ำมนต์ชอบ
เป็นกีฬาที่น้ำมนต์ชอบ
น้ำมนต์ก็ตัวสูงเนาะพอดีเลย บาส เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อืม อืม
สิริบอก
ดีบอกเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก็
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายสิ
เราก็ไม่รู้จะไปยังไงครับเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา ให้วนเป็นวงกลมเนาะ
ให้วนเป็นวงกลม
มาหาลูกกลมๆมันให้วนเป็นวงกลม
อ่า อ่าในที่สุดก็เจอร้านที่ถูกใจได้แล้ว ของฝากให้น้องน้ำมนต์ ลำบากนะลุงฝนตก
อืม
เดินทาง
ทีนี้เราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ไม่รู้ <laughs> ถามสิริอีกลุง
เออ
ถามสิริ
เราจะไปซ้ายหรือไปขวา เพื่อที่จะกลับบ้าน
ต้องถามสิริอีก สิริจะให้เราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาแล้วทางไหนออกถนนใหญ่
อืม
ก็จะไปจำปาดง ค่อยๆนี่มืดตึ๊บค่อยไปไม่เป็นเลยเลยนี่นะ
เดี๋ยวก็เจอทางไป อำเภอวานรนิวาส
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามถนนสุขเกษมเข้าสู่ซอยสุขเกษม สิบเอ็ด อีก สองร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่กำจัดภัย
อ๋อวัดศรีภูมิยาชินี่
เออ
มาซื้อสีวัด
อ๋อที่เจ้ามาซื้อสีเนาะแม่น
แม่ วัดศรีภูมิ ครบหรือเปล่า
ยัง
ยังไม่ครบหรอของยา
ยังเจ็ดนาทีลุงเดี๋ยว
<laughs> เอาจริงๆเลยนะเจ้าเนี่ย
เออได้เจ็ดนาที
เอาจริงๆจังๆเลยเนาะ
จริงจัง ถึงเราบอกถนนใหญ่นะลุงออกไปนะได้เห็นเราบอกบันนี้เอา
เห็นแล้ว
ออกมาจากซอยนะ
เราต้องเจอถนนใหญ่สักครั้ง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ